พริก ภาษาอังกฤษว่า Chili Pepper Chili ภาษาสเปนว่า Chile พริกเป็นพืชที่มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของคนเรา ใช้บริโภคกันมากและในในชีวิตประจำวัน ก็จะใช้บริโภคกันมากมายนะครับ ใช้พื้นที่ปลูกมากประมาณห้าแสนไร่นะครับ คนไทยบริโภคพริกมาก เป็นอันดับสี่ของโลกเลยทีเดียว พริกจะมีหลายสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์ก็มีรูปร่างมีสีความเผ็ดที่แตกต่างกันไป พริกเป็นส่วนประกอบของอาหารที่สำคัญ พริกจะใช้ในการประกอบอาหารของคนทั่วโลกเลยนะครับ คนไทยบริโภคพริกมากในแต่ละปีนะครับ เป็นประจำกันเลย พริกมีสรรพคุณและประโยชน์หลายอย่างในด้านอาหาร ในด้านการแพทย์แผนไทย และนำไปใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ พริกมีประโยชน์ต่อร่างกายก็คือ กระตุ้นการเจริญอาหาร การกินพริกจะช่วยลดน้ำหนัก ดีต่อระบบหมุนเวียนของเลือด ลดความเสี่ยงโรคความดัน เพิ่มความคุ้มกันให้ร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดภาระระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ป้องกันการอักเสบ ช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยย่อยอาหาร มีสารแคปไซซินที่ลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ช่วยให้หายใจสะดวกขึ้น ช่วยลดน้ำหนัก และกระตุ้นการหลั่งของสารเอนโดรฟินนะครับ พริกทำให้กินแล้วมีความสุขและผ่อนคลาย ทำให้อารมณ์ดี ช่วยให้เจริญอาหาร พริกจะบรรเทาอาการปวดบำรุงสายตา นอกจากนี้ในพริกก็จะมีวิตามินซี วิตามินซีอยู่มากมายนะครับ ซึ่งสามารถยับยั้งการสร้างสารไนโตรซามิน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งเป็นต้นนะครับ เราต้องทานกันประจำเพราะอย่างนี้ ด้วยความ จำเป็นเหตุผลที่กล่าวมานี้แล้วครับ เมื่อดูคลิปนี้แล้วกรุณากดติดตามในช่อง YouTube ช่องครูเกษตรพอเพียงเพียงพอ ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชม สาระคลิปดีๆ ที่จะขึ้นหน้าฟีดต่อไปนะครับ และกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อน ฝูงที่คนที่เรารักเราชอบด้วยนะครับ เป็นการแบ่งปันความรู้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ ที่เสียสละเวลาดูคลิปนี้นะครับ ดูให้จบคลิปนะครับ จะได้สาระความรู้ การแบ่งปันกันนะครับ แลกเปลี่ยนนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ มีอะไรก็ ฝากท้ายคลิปได้นะครับ เสนอแนะความคิดความเห็นได้นะครับ Thank you. Follow me on my YouTube channel มานพศรีพรหม สี่ ศูนย์ ห้า แปด นะครับ เปิดค่าคันมองเห็นนะครับ กดติดตาม ด้วยเป็นประจำนะครับ จะได้สาระเพิ่มเติมทุกวันทุกวันนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ ค่อยๆดูไปนะครับและคลิปในช่องจะมีเยอะนะครับ ประมาณ เก้าร้อย กว่ารายการนะครับ ค่อยๆดูตามว่างนะครับ ฟังตอนไหนก็ดูตอนนั้นนะครับ คลิปไหนไม่เข้าใจก็เปิด ย้อนไปย้อนมาได้นะครับ ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากใจจริงของครูเกษตรพอเพียงเพียงพอนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ